แล้วก็โดยงานช่างอะค่ะ มันจะมีไม้บรรทัดตรงนี้นะ ตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนั่นเองมาพร้อมกับตัว Drive Mode นั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกับ Ford by บุ้งเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะบุ้งอยู่ที่ Ford เกษตรนวมินทร์นั่นเองค่ะ จะพามาชมรถ สี่ ประตูนะคะ ที่เป็นยอดนิยมมากๆเลยนะตอนนี้นะอ่ะแต่ก่อนอื่นนะคะรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของบุ้งก่อนแล้วกันนะ รุ่นนี้นะคะที่บุ้งเอามาโชว์ค่ะ เป็นตัว สี่ ประตูสปอร์ตนั่นเองค่ะ เป็นขับเคลื่อน สี่ ล้อนะคะ มาด้วยเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร เป็นตัวดีเซลนั่นเองค่ะอ่ะ ตัวนี้นะ มาด้วยเทอร์โบเดี่ยวนั่นเองค่ะ ราคาค่าตัวของเขานะคะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาท ด้วยแรงม้าถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรกันเลยทีเดียว คันนี้นะ แค่แบบว่าหล่อเรียบดูดีมากๆเลยอ่ะมาชมกันว่าบุ้งแต่งอะไรบ้างนะคะ อย่างที่เราเห็นเลยนะคะ บุ้งทำการเปลี่ยนฟอนต์กระจังหน้าเป็น FORD ทรง Raptor วี หก ซึ่งเป็นสีดำด้านแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี ทางด้านบนถึง สาม จุดกันเลยทีเดียวเห็นไหมหล่อมากๆเลยนะคะ เพราะว่าสีดำทำดำด้านทางคัน แล้วคันนี้ที่เห็นเป็นโดดเด่นจริงๆเลยนะคะ จะเป็นชุดแต่ง Y นั่นเองค่ะ ซึ่งเราก็ใส่ตัวครอบไปเลยนะคะ ตัวนี้จะมีสัญลักษณ์ตัว Y นะคะ ซึ่งเป็นแบบ เอ่อเอกลักษณ์ของเขาก็คือจะเป็นตาปั๊มเนี่ยที่ปั๊มเข้าไปข้างในนะคะ แบบนี้นั่นเองค่ะ แล้วก็ไฟหน้าของเขานะคะ จะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นั่นเองค่ะ มีไฟ C-Cam วิ่งสว่างในตอนกลางวัน คุณลูกค้าไม่ต้องกลัวไม่สว่างนะคะ เพราะว่าไฟตัวนี้เป็นสีขาวซึ่งสว่างมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็ด้านข้างของชุด Y ค่ะนะคะ เราจะทำการติดตั้งซุ้มล้อไปด้วยนะคะ แล้วก็จะมีแบบว่าโลโก้ของเขานะคะ ก็คือเป็นสติกเกอร์ Y ติดอยู่ทางด้านนี้นั่นเองค่ะนะคะ เพื่อให้มันรองรับกับตัวล้อแม็กที่เราทำการเปลี่ยนนั่นเองค่ะอ่าตัวนี้นะคะเราทำการเปลี่ยนล้อแม็กนะคะ เป็นขนาด สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ ด้วยออฟลบยี่สิบสี่ คุณลูกค้า พอด้วยยางที่เขาเป็นยางมัดอะแบบนี้นะคะ เราเลยต้องทำการเปลี่ยนปีกนกนะคะ เพื่อปรับองศาให้เหมือนกับค่าศูนย์มากที่สุด แล้วก็ป้องกันการกินหน้ายางของคุณลูกค้านั่นเอง แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะเราต้องใส่ก้อนรองนะคะ เพื่อทำการยกขึ้นถึง สอง นิ้ว ถ้าไม่งั้นอ่ะมันจะเลี้ยวไม่พ้นนะคุณลูกค้า เพราะว่าเราทำการใส่ล้อที่เป็นขนาด สามสิบสาม ซึ่งเป็นออฟโรดนั่นเองค่ะนะคะอ่าด้านข้างนะคะก็คือจะเป็นบันไดข้างซึ่งติดมาให้แล้วกับตัวรถนะคะ จะเป็นสีดำด้านแบบนี้นะคุณลูกค้า เห็นรอยขีดๆแบบนี้ไหม ตัวนี้ป้องกันการลื่นให้คุณลูกค้านะคะ เวลาที่แบบว่าใช้งานจริงๆนะคะ ลูกค้า ด้านนี้อีกนิดนึงเราใส่เบ้ารองมือจับนะคะ ตัวนี้ป้องกันรอยเล็บรอยแหวนนะคะ คุณลูกค้าเวลาที่คุณลูกค้าเปิดรถยังไงโดนแน่นอนนะคะ คันนี้ทำการติดฟิล์มติดคิ้วกันสาดให้คุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าเตรียมส่งมอบแล้วนั่นเอง แล้วก็ตัวสปอร์ตนะ คุณลูกค้าได้เป็นโช้ค monotube กันเลยทีเดียวนะแง่เห็นไหมเพิ่มความนิ่มนวลในการขับขี่นั่นเองค่ะ มาพร้อมกับที่เหยียบขึ้นด้านท้ายรถนะคะ แล้วก็ไฟท้ายที่เป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะคุณลูกค้าพร้อมกับตัวครอบไฟท้ายที่เป็นสีดำด้านเพื่อป้องกันรอยขีดข่วนของไฟนั่นเองค่ะ แล้วก็ ที่ครอบฝาท้ายนะคะ ฟอนต์ F O R D แบบนี้ทำเป็นสีดำเงาซึ่งมันสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็เว้าตัวโลโก้เอาไว้เพื่อว่าเรามีกล้องหลังนั่นเอง แล้วอย่างหนึ่งไฟเบรกดวงที่สามอยู่ทางด้านนี้นะ แล้วก็จริงๆฝาท้ายอะค่ะ เป็นฝาท้ายแบบผ่อนแรงนั่นเองนะ คุณผู้หญิงสามารถเปิดรถได้ด้วยมือเดียวด้วยนั่นเองค่ะ แล้วก็ตัว liner ค่ะ จะเป็น liner ที่เป็นแบบลายแบบใหม่นะคะทำให้กับน้ำอะค่ะ ไหลออกได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็โดยงานช่างอะค่ะ มันจะมีไม้บรรทัดตรงนี้นะ คุณลูกค้า ใช้สำหรับงานช่างโดยเฉพาะนะคะ อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้ที่เป็นงานช่างนะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวที่หนีบอะค่ะ ไว้ไว้ล็อกของนะคะ จะมีทั้งสองด้าน หนีบนิ้วเซลล์อะไรเงี้ยค่ะ ไม่ใช่ อ่ะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตพาไปชมด้านในอีกนิดนึงนะคะ ด้านในของตัวสปอร์ตนะคะ ตัวนี้นะ อ่ะ ตัวนี้กุญแจก็เป็นกุญแจ smart keyless เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าด้านในจะเป็นแบบ push start ให้คุณลูกค้านั่นเองนะคะ แบบนี้ไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบออโต้นั่นเอง สามารถปรับระดับความสูงต่ำของไฟหน้าได้นั่นเองค่ะ เป็น push start เรียบร้อยแล้วนะคะ พวงมาลัยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองคุณลูกค้าค่ะนะคะ multifunction บนพวงมาลัยนั่นเองค่ะ แล้วก็อ่ะตัวหน้าจอหลังพวงมาลัยนะคะ ขนาด แปด นิ้วนั่นเองนะคะ สามารถใช้งานง่ายๆเลยนะคะ เพียงแค่กดปุ่มทางด้านนี้ทั้งหมดนั่นเองค่ะ หน้าจอกลางนะคะ ขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วนั่นเองค่ะ อ่า แล้วก็ที่สำคัญเลยนะ กระจกตัดแสงอัตโนมัตินั่นเองค่ะนะคะ มีตัว wireless charge ให้คุณลูกค้าด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนั่นเอง มาพร้อมกับตัว Drive Mode นั่นเองนะคะ นี่เป็นเบาะหนังนะคุณลูกค้า อ่า แล้วก็จริงๆเขาจะปั๊มตัวนี้ จะเป็นโลโก้คำว่าสปอร์ตนั่นเองค่ะ อ่า เป็นไงยังบ้าง คือภายในตัวนี้ อ่า แล้วติดตั้ง เราติดตั้งเพิ่มเติมนี่ คุณลูกค้าขอเพิ่มเติมก็คือเป็นตัว scuff plate นั่นเองค่ะ ป้องกันรอยที่ข้างประตูนะคะ นี่ให้ดูแบบว่า รอบๆคัน อ่ะ จริงๆตัวสปอร์ตอะค่ะ เรามีให้คุณลูกค้าเลือกหลายสีมากเลยนะ มีสีดำ มีสีขาวนะคะ สีบรอนซ์เงินนะคะ มีสีส้มนะคะ สีเทาดำนะคะ ไม่ว่าคุณลูกค้าสนใจสีไหนอยากแต่งแบบนี้นะคะ หรือว่าแต่งแบบไหนอะไรเงี้ยค่ะ ติดต่อตามเบอร์เลยค่ะ ศูนย์หกสาม สองสามเก้า หนึ่งหกหนึ่งห้า ถ้ายังไงวันนี้บุ้งลาไปก่อนนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ